สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้จะมา แนะนำการปลูกอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี ห้าสิบ เนี่ยค่ะ อันนี้คือข้อตาที่เพาะ ไว้แล้วประมาณ อันนี้น่าจะห้าหกวันแล้วค่ะ ประมาณห้าวันหกวันเนี่ย ต้น ต้นเขาก็จะสูงประมาณนี้ เนี่ยค่ะ นี่ เพาะไว้ในกระสอบปุ๋ย เนี่ยค่ะ ขั้นตอนการเพาะก็ ไปดูในคลิปที่ผ่านมานะคะ เนี่ย นี่เพาะไว้แล้วห้าวันหกวันพอดี รากเขาก็จะออกยาว มันจะมีตัดเป็นท่อนหนึ่งท่อนแบบนี้ ข้อตาอ้อยที่อ่อนเขาจะ การงอกเขาจะดีกว่าข้อตาแก่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราส่งข้อตาให้ลูกค้าเราก็จะเลือกข้อตาที่ไม่แก่ เนี่ยประมาณนี้มันก็เขาก็จะงอกดี แต่การงอกการเจริญเติบโตเขาจะดีกว่ากัน อันเนี้ยเนี่ยค่ะ อันนี้คือไม่ไม่ข้อตาไม่แก่ ถ้าเป็นข้อตาที่แก่เอาให้ดูเนี่ย การงอกอะไรก็จะงอกอยู่แต่ช้ามากดู พร้อมกัน เนี่ยคือข้อตาที่แก่ เพราะฉะนั้นแล้ว การการเจริญเติบโตเขาจะต่างกันอ่อนกับแก่ อันนี้คือข้อตาที่ถี่ อันนี้คือข้อตาอ่อนนะแต่ถี่เนี่ย ให้ดู ทำไมถึงต้องนำไปชำเอ้ยไปเพาะก่อน เพราะว่าอัตราการการงอกการมาปลูกมันจะดีกว่า แต่ถ้าเราเอาท่อนพันธุ์มาปลูกเลย อัตราการงอกก็จะไม่ค่อยเยอะ แต่แบบนี้อัตราการงอกการเกิดจะดีกว่า ดีกว่ามากเลยนะคะ มาเราจะมาสาธิตการปลูก อันนี้คือหลุมที่ขุดไว้แล้ว อันนี้คือหลุมที่ขุดไว้แล้วนะคะ เนี่ยเราก็จะมาวางท่อนพันธุ์ไว้แบบนี้ อันนี้คือคือหลุมที่ขุดน้ำขุดไว้แล้ว แล้วก็ใส่น้ำไปให้มันเป็นขี้เลน เนี่ยให้มันกดลงแบบนี้ เราจะกดไปครึ่งหนึ่งแค่นี้พอนะคะ เราจะกดไปแค่นี้พอ เนี่ย เนี่ยการปลูกเราจะไม่กดไปมิดมาก เพราะว่าเดี๋ยวเรารดน้ำมันก็จะไอ้นี่ไป มันก็จะจมลง เนี่ยเราจะกดแค่ครึ่งเดียวเนี่ยแบบนี้ เนี่ยค่ะ กดแค่นี้พอ เราก็จะกดครึ่งเดียวพอ พอดีที่ปกติแล้วหลุมหนึ่งเราก็จะใส่ ถ้าคนที่สั่งท่อนพันธุ์ก็จะไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ แต่นี่มีท่อนพันธุ์เยอะปลาใส่ประมาณหนึ่งสองสาม ประมาณสักหลุมละ สี่ท่อนก็ได้ สามท่อนสี่ท่อนกำลังดี เดี๋ยวเขาก็จะแตกตาออกมานะคะ แต่นี่มีเยอะก็เลยจะใส่เข้าไปเยอะหน่อย ว่าเรามีเอง นี่ค่ะ คือการปลูก ต่อมามาหลุม ต่อมาก็มาหลุมต่อไป นี่คือจะเป็นแบบนี้ ท่อนพันธุ์ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็วางอย่างนี้เลย กดลงไป กดแค่ครึ่งเดียวพอ เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย กดแค่ครึ่งเดียว เนี่ยค่ะ ครึ่งเดียวพอเนี่ย ถ้าใครไม่มีเยอะก็วางแค่สามท่อนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หลุมหนึ่ง แต่นี่มีท่อนพันเยอะก็จะใส่ไปอีก ถ้าเขาดูแลเขาดีๆ การแตกกออะไรเขาจะดีมากเลย อ้อย อ้อยสุพรรณห้าศูนย์ แตกกอเขาจะดีต้นแข็งแรง เป็นอ้อยที่คั้นน้ำที่คนนิยม นำไปปลูกและคั้นน้ำขายเพื่อจำหน่ายน้ำก็จะหอมหวาน เนี่ยค่ะ เงี้ย ประมาณนี้เลย นี่คือการปลูกอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ แค่นี้พอนะคะ กดแค่นี้พอไม่ต้องกดมิด เสร็จแล้วเราก็ไปหาเศษฟางหรืออะไรก็ได้มาคลุม คลุมเพื่อรักษาความชื้น เวลาเรารดน้ำอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปหา อ่า ฟางเศษหญ้าแห้งมาคลุมก่อน นี่ค่ะ ไปคลุม คลุมบางๆพอนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องหนามาก คลุมบางๆพอแค่นี้นะคะ วันนี้จบการปลูกอ้อยง่ายๆ อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ